ซีรีส์
ครับผม
เป็นไงบ้าง ไว้ใจฉันได้เสมอเขาว่าร้องยากสุดๆ
เราจะทำเวอร์ชันใหม่ให้เราง่ายขึ้น
<laughs> เออ
ไม่จริงๆก็ก็เป็นเป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็น new arrange เฉยๆก็คือมามาเอาเพลงมาทำใหม่ให้มันเข้ากับซีรีส์แค่นั้นเองครับ
เออ
ถ้าเป็นเวอร์ชัน original ก็คงน่าจะร้องไม่ได้แหละ
ใช่
ตอนแรกได้ที่เขาบอกว่าให้รับบทบาทร้องเพลงเราหนักใจไหมคะหรือว่ายินดี
ยินดีมากครับเพราะว่าชอบอยู่แล้ว
เออ
แม้ว่าจะร้องเพี้ยนบ้างก็ตาม
เออแต่ว่า feedback ก็น่ารักเหมือนเดิม
แฟนๆแฟนๆชอบครับ
ใช่
ส่วนตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
พูดถึงการทำงานมันยากยังไงสำหรับซิงเกิลนี้
เออ
ก็อย่างที่รู้กันเพลงนี้ด้วยกลิ่นอายเดิมอะครับ มันเป็นเพลงร็อกเพลงร็อกแล้วก็ original เป็นพี่คิวพี่คิววงฟลัวเขาก็ร้องไว้แบบคีย์เขาสูงมากอยู่แล้ว เราก็มีความกดดันในในจุดนี้ว่าเป็นเพลงที่คีย์เพลงมันสูง แล้วเราไม่ไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพขนาดนั้น มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้ปะวะ
เออ
แต่สุดท้ายสุดท้ายก็เขาก็เขาก็ยอมทำให้ให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะร้องออกไปได้
บอกบอก เออ บอกเขาไปสิเบื้องหลังต้องถึงขั้นดมยาดมถือไว้ตลอด
เขาเข้าห้องอัดก็คือผมผมต้องถือยาดมไว้ตลอดเวลา
ไม่รู้ว่า
โปรดิวเซอร์กดดันหรือว่ายังไงคะ
มันเสียงสูงอะมันใช้ลมเยอะมากจนเราไม่ใช่นักร้องอาชีพอะร้องเพลงจนจะเป็นลม
เออ
ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
แต่ว่ากระแสกระแสซีรีส์ตอนนี้ก็แบบแฟนๆต้อนรับเยอะมาก
มา
แฟนๆก็ก็ติดติดตามเยอะแล้วก็ชื่นชอบชื่นชอบซีรีส์ของพวกเราครับ ก็ก็ไม่รู้ว่าถูกใจจริงเปล่า
เออ
หรือว่าแค่แกล้งชม
โอ้ย
เว้ยบ้า
โอ้ยจริงจริง
อ๋อ
ตอนนั้น
หลายคนก็หายคิดถึงไงบอกว่าฟิล์มกับแจมก็ไม่ได้
ใช่ครับก็เหลือกี่ EP ก็ไม่รู้ใกล้แล้วอะใกล้จะจบแล้วก็
ใกล้แล้ว
ก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรให้ดูก็ย้อนกลับไปดูย้อนหลังกัน
เฮ้ย
จริงๆโปรเจกต์นี้มันต่อเนื่องเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
มีบทเอ่อต่อเนื่องเป็นเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหมเออ
หมายถึงว่าหลังจบโปรเจกต์นี้เหรอครับ ก็ก็เดี๋ยวมีครับ เดี๋ยวมี ก็ต้องต้องต้องรอติดตาม
ที่จริงๆฟิล์มกับแจมมีคุยกันไหมว่าจริงๆอยากไป fan meeting ต่างประเทศนะ
อ่าเพิ่งเพิ่งไปมาครั้งแรกครับ
อืม
ไปมา ก็ถ้ามีโอกาสไปไปอีกก็อยากไป
อ่ะพูดถึงพูดถึงความรู้สึกที่ไปครั้งล่าสุดเป็นไงบ้าง
อ๋อที่มาเก๊าก็แฟนๆน่ารักครับแฟนๆแบบให้การตอบรับดีมาก
ใช่
แล้วก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่รู้สึกว่า อยากกลับไปอีกมันแบบมันมีวัฒนธรรมหลาย
อืม
ๆ อย่าง รวมอยู่ในที่เดียว อาหารอร่อย แล้วก็ทาร์ตไข่อร่อย
เออ inter inter fan เขาขุนดีไหมเขาแบบ
คุณดีมาก
ส่งอาหารน้ำถึง
ทั้งทัดไข่ทั้งข้าวหมูแดงโอ้โห
เออ เต็มที่
กินทั้งวันทั้งคืนจริง
กลับมาค่อยออกกำลังกายน้ำหนักขึ้นไหม
ๆหนักลง
เอา เคยกินเยอะ
เพราะอะไรน้ำหนักลง
ไม่รู้เหมือนกันยิ่งรู้สึกว่ายิ่งกินยิ่งยิ่งลง
หรอไม่ดีจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอย่างนั้น
เออไม่เหมือนกัน
จริงทุกวันนี้น้ำหนักยิ่งกินยิ่งลง
ไม่ใช่เรา เอองานหนักหรอทำงานหนักหรอ
ตรงหนักไหมไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเราออกกำลังกายหนัก
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยออกหรอก
ไม่ค่อยออกด้วยแต่
แต่ว่ายิ่งกินก็ยิ่งลง
เอออะช่วงนี้ก็งานก็งานก็แน่นๆแหละเนาะเดิน
งานก็แน่นครับ
เดินสายเราเรา manage สุขภาพตัวเองยังไงบ้างให้มันแบบ stable ไปเรื่อย
จริง ๆก็ รู้สึกว่าหลังๆ หันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นมากกว่ารูปร่าง
ๆอืม
เพราะว่ารู้สึกว่า พออายุเข้าเลขสามแล้วอะยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ
แค่เลขสาม
ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ
เลขสามคือเลขสามคือแซ่บ
เออสามคือแซบ
แต่แต่ละผ่านหมายถึงว่าผ่านคนอายุเลขสามหรือว่าผ่านตอนเลขสามมา
เออ
หมายถึงว่าคือคือผมแค่รู้สึกว่าร่างกายมันมีอาการบางอย่างที่มันฟ้องออกมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนตอนเลขสองแล้วนะ
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่า เราต้องต้องใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
อย่างที่เราเห็นคือมันมีอาการอะไรบ้างที่แบบรู้สึกได้ว่า เออร่างกายเราเริ่มแล้วนะ
นอนเท่าเดิมแต่ว่ามันไม่หายเหนื่อย ตาแห้งบ่อยขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็เพลียง่ายขึ้น หน้ามืดบ่อย
เออ
อันนี้ก็ถามคุณหมอไหมว่ามันเกิดจากอะไรพักผ่อนน้อยจริงๆ
ยังไม่ได้ไปหาหมอเลย
เออ แต่ก็เราก็เป็นคนพักผ่อนไม่ไม่ไม่เยอะอยู่
ช่วงช่วงที่แบบถ่ายหนักๆอะครับ มันจะเป็นช่วงที่ช่วงที่มันไม่มีเวลาไปหาคุณหมอเลย
แล้วเราลงสุขภาพยังไงขึ้นมาให้มันแบบว่า
อัดทุกอย่างที่มี
วิตามิน
วิตามินใช่คือคนกินวิตามินเยอะแล้วก็แรกๆอะผมจะแบบบ้าออกกำลังกายมากเดี๋ยวนี้ผมก็จะแบบ
เออ
ผมจะเพลาลงแล้วก็ให้เวลากับการพักผ่อนมากขึ้น แต่ว่ายังคุมเรื่องอาหารอยู่แค่นั้นเอง
เราบอกแฟนๆเดี๋ยวกลัวแฟนๆเป็นห่วงว่าอุ้ยฟิล์มไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ก็แล้วแต่ช่วงครับ บางช่วงก็ได้นอนเยอะ
<laughs>
บางช่วงก็นอนเยอะแบบนอนไปเลย
เออเออ
บางช่วงก็ไม่ได้นอนก็คือแบบ ก็เพื่อแฟนๆไง เพื่อแฟนๆเราทำผลงานออกมาเพื่อแฟนๆไม่ได้อดนอนอดหลับอดนอนไปไปเที่ยว
เออ เออ
เออ
เอา plan plan หลับ plan plan หลังจากนี้ inter inter fan จะได้เจออีกไหม
เออแฟนหลังจากนี้น่าจะมีน่าจะมีให้ inter fan ได้เจอในในต่างประเทศอีกสำหรับเอ่อแจมฟิล์มครับ
เออ
แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆของพวกเราทั้งสองคนทั้งตัวผมเอง
รอ
แล้วก็ตัวแจมเองก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ฟิล์มถ่ายรูปต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ